PlayStation วัน หนึ่งในคอนโซลที่ปฏิวัติวงการเกม ด้วยการให้เกมเมอร์ได้รู้จักกับกราฟิกโพลีกอน สาม มิติที่สวยงาม และประสบการณ์การเล่นที่ยกระดับเข้าไปอีกขั้น แม้ในปัจจุบันกราฟิกมันจะพัฒนาไปไกล แข่งขันกันสวยสมจริง สวยเกินความเป็นจริง หรือมีเอฟเฟกต์ที่ตระการตา แต่ความเป็นโพลีกอน ความเป็นเหลี่ยมเป็นสัน มันก็ได้ทำให้เกมทั้งหลายในยุค PlayStation วัน กลายเป็นผลงานคลาสสิก เป็นความงดงาม ภายใต้ข้อจำกัดของยุคสมัย แต่ไอ้ข้อจำกัดเหล่านั้น มันก็ยังเป็นการเปิดช่องทางให้หลากหลายนักพัฒนาเกมในสมัยนั้น สร้างผลงานที่ชวนขนหัวลุกได้อย่างน่าทึ่ง และเกมเหล่านี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนครับ kowai shashin ในบรรดาเกมทั้งหมดในวิดีโอนี้น่าจะไม่มีเกมไหนที่มีเรื่องราวเบื้องหลังที่ซับซ้อนและน่าขนลุกเท่าเกมนี้อีกแล้วครับ นี่คือเกมที่โด่งดังไม่ใช่เพราะกราฟิก gameplay หรือว่าเนื้อเรื่อง หากแต่เป็นเพราะตำนานที่ถูกสร้างขึ้นมารอบตัวของเกมเกมนี้ครับ ตัวเกมให้เราสวมบทบาทเป็นนักไล่ผีที่ต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณร้ายที่สิงสถิตอยู่ในรูปถ่ายอาถรรพ์ทีละใบทีละใบ โดยบรรดาภาพต่างๆก็ต้องบอกว่าน่าขนลุกเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะมันคือสถานที่จริงของโถงทางเดินในโรงพยาบาล มุมหนึ่งของศาลเจ้า หรือสถานีรถไฟร้าง ซึ่งภาพเหล่านั้นถูกกล่าวอ้างว่ามันคือภาพที่ถ่ายติดวิญญาณของจริงครับ ซึ่งหน้าที่ของผู้เล่นคือการต้องเพ่งไปที่รูปแต่ละใบเพื่อมองหาวิญญาณร้ายที่ปรากฏตัวขึ้น และเราต้องทำพิธีขับไล่ โดยการกดปุ่มตามลำดับให้ถูกต้องเพื่อทำสัญลักษณ์มือแบบคุจิคิริ ซึ่งเป็นศาสตร์ไล่ผีที่ถูกกล่าวอ้างว่ามีอยู่จริงเช่นเดียวกัน ส่วนตัวผมไม่เคยเล่นเกมนี้ตอนสมัยมีเครื่อง เพลย์หนึ่งนะครับ และเข้าใจว่าน่าจะไม่มีขายในไทยด้วยละมั้ง แต่เอาเป็นว่าน่าจะไม่ใช่สาระสำคัญเท่าไหร่ เพราะต่อให้หามาเล่นได้คุณก็ต้องใจแข็งมากพอที่จะเล่นเกมนี้ครับ เพราะนอกจากมันจะใช้ภาพถ่ายติดวิญญาณจริงๆ คุณยังต้องทำพิธีปราบผีแบบไกลๆ ราวกับคุณคือหมอผีของจริงอีก แต่ฟังมาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งหดตดหายนะครับ เพราะภายใต้ความน่ากลัวที่เกิดขึ้นในเกมนี้ แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการตลาดที่แยบยลและอัจฉริยะที่สุดครั้งหนึ่งในวงการเกมครับผู้พัฒนาอย่าง Media Entertainment ได้จงใจสร้างเรื่องราวเกมต้องสาปนี้ขึ้นมาทั้งหมด โดยพวกเขาปล่อยข่าวลือว่ารูปถ่ายที่ใช้ในเกมนั้นเป็นของจริงที่ได้มาจากหมอผี ที่ทั้งในระหว่างพัฒนาและหลังตัวเกมวางจำหน่าย คำสาปมันก็ได้เล่นงานทีมพัฒนา พวกเขาแต่งเรื่องราวโศกนาฏกรรมขึ้นมาทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานที่ซึมเศร้า เกิดอุบัติเหตุ ถูกผีหลอก ไปจนถึงข่าวลือสุดสยองที่ว่าผู้สร้างเกมนี้ได้ตัวตายในสถานที่เดียวกันกับที่ปรากฏในรูปถ่ายครับ ซึ่งมันก็ได้ผลเป็นอย่างมาก มันเป็นการเล่นกับปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่มันกระตุ้นใจเกมเมอร์ชาวญี่ปุ่นได้เพียบ ไล่ตั้งแต่บริบทของสังคมญี่ปุ่นในอดีตนั้น พวกเขามีความเชื่อเรื่องวัตถุต้องคำสาปเป็นอย่างมาก อีกทั้งในตอนนั้น อิทธิพลของรายการทีวีเรื่องเหนือธรรมชาติก็ได้รับความนิยมสูงสุด ๆ และที่สำคัญมันเป็นยุคที่มีข้อจำกัดทางอินเทอร์เน็ต การจะตรวจสอบความจริงอะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่ใช่ว่าจะหาได้ในเดี๋ยวนั้น มันเลยทำให้ตำนานเมืองของเกมนี้ฝังรากลึกลงไปในช่วงที่เกมออกเลยครับ แต่ในท้ายที่สุดแล้ว แม้ว่าคำสาปจะเป็นเรื่องหลอกลวง แต่ตำนานของ kowai shashin ก็ยังคงถูกพูดถึงจนถึงวันนี้ครับ มันแสดงให้เห็นถึงพลังของการเล่าเรื่องที่น่าสนใจ และการตลาดที่สร้างสรรค์ที่สามารถสร้างความขนหัวลุกให้กับเกมธรรมดาเกมหนึ่งและทำให้มันกลายเป็นที่จดจำเหนือกาลเวลาได้อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว Thrill Kill เกมแนว Arena Fighting ที่ให้ผู้เล่น สี่ คนตะลุมบอนกันในฉากต่อสู้ แต่ว่าจุดโฟกัสของเกมมันไม่ใช่รูปแบบการเล่นเนี่ยสิครับ แต่ว่าเป็นธีมที่เกมนำเสนอที่มันสุดแสนจะวิปริต เนื้อเรื่องของเกมคือดวงวิญญาณบาปที่เต็มไปด้วยความผิดปกติทางจิต สิบ ดวง ต้องมาต่อสู้กันในทัวร์นาเมนต์ที่จัดโดยเทพแห่งความเสื่อมสลาย ที่จะมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้สิทธิ์ในการกลับไปเกิดใหม่ ความวิปริตของเกมนี้มันมีตั้งแต่การออกแบบตัวละครที่ราวกับหลุดมาจากหนังสยองขวัญ ทั้งเคน โรคจิตผู้หลงไหลในเปลวไฟ ขนาดกายเนื้อเข้ามาในทัวร์นาเมนต์แห่งนี้ยังถูกไฟไหม้เผาร่างกายตลอดเวลา คลีตัส มนุษย์กินคนที่ใช้ชีวิตอย่างป่าเถื่อน ใช้ท่อนขาคนเป็นอาวุธคู่ใจ จูดาส แฝดสยามที่ร่างกายช่วงบนทั้งคู่ติดกัน อีกคนครึ่งบน อีกคนครึ่งล่าง แม่มอสตัวอะไรวะเนี่ย ไหนจะบรรยากาศของฉากต่อสู้ที่ไม่ใช่สนามประลองสวยๆ แต่เป็นสถานที่อันน่าอึดอัดและสกปรกโสมม ไม่ว่าจะเป็นห้องบุนวมในโรงพยาบาลบ้าที่ผนังเต็มไปด้วยรอยเลือด ห้องน้ำสาธารณะสุดโสโครกที่ดูน่าขยะแขยง หรือลานบูชายัญที่ชวนขนลุก ทุกฉากถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความรู้สึกไม่สบายใจให้กับผู้เล่น บวกกับ sound design ที่เต็มไปด้วยเสียงโลหะกระทบกัน เสียงกรีดร้องที่โหยหวน และดนตรีประกอบแนว Dark Industrial ที่กดดันโสตประสาทอยู่ตลอดเวลา หรือจะระบบการต่อสู้ที่ก็ไม่ใช่การอัดอีกฝ่ายให้น็อก แต่มันคือการเติมเกจกระหายเลือดที่พอเต็ม คุณจะสามารถใช้ท่าปลิดชีพ thrill kill ที่แอนิเมชันของมันเนี่ยโหดเกินยุคสมัยมากๆเลยครับ แต่ก็เพราะไอคอนเซปต์ที่วิปริตผิดยุคผิดสมัยแบบนี้นี่แหละ ชะตากรรมของเกมมันเลยออกมาไม่สู้ดีนะครับ ค่ายเกมยักษ์ใหญ่อย่าง อี เอ ที่ในตอนนั้นเป็นผู้ถือสิทธิ์จัดจำหน่ายเกมนี้ ที่ก็กำลังสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์สำหรับครอบครัวและคอกีฬา เมื่อพวกเขาได้เห็นเนื้อหาทั้งหมดของเกมนี้ ก็ได้มีคำสั่งยกเลิกการวางจำหน่ายทันที และที่สำคัญคือปฏิเสธที่จะขายสิทธิ์ให้ใครต่อ เพราะมองว่ามันรุนแรงและวิปริตเกินกว่าจะออกมาสู่สายตาผู้คนได้ และอาจส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของบริษัทอย่างร้ายแรง Ai chou Aniki บางทีอาการขนลุกมันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นจากความสยองเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มันสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อเราเห็นอะไรที่มันกาวมากๆ จนไม่สามารถใช้ความรู้ความเข้าใจในฐานะมนุษย์อธิบายมันได้ และเกมนี้คือตัวอย่างชั้นดีเลยแหละครับ <laughs> ในทางเทคนิคแล้วเนี่ย Ai Chou Aniki เป็นเกมแนวยานยิงตะลุยด่านเนี่ยแหละ แต่ว่ายานรบของคุณในเกมนี้มันไม่ใช่ยานอวกาศสุดเท่ แต่มันคือหนุ่มนักกล้ามไบเซ็ปแน่นๆที่บีบอัดพลังแรงลมออกไปเป็นลูกพลังในการโจมตีได้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ตัวเกมยังมีท่าไม้ตายในชื่อลำแสงแห่งลูกผู้ชายที่จะเป็นการโพสท่าเบ่งกล้ามอภิมหาสุดยอดเพื่อสร้างเป็นลำแสงออกจากหัวอะไรวะเนี่ย ตัวละครที่เราเล่นก็ว่าแปลกแล้ว แล้วศัตรูของเกมนี้จะเหลือละครับถ้าใครรู้ว่ามันคือตัวอะไรบ้างช่วยบอกผมด้วยแล้วกันนะครับ เพราะมันเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตเหนือจินตนาการเต็มไปหมดครับ มันมีตั้งแต่หัวรถจักรหน้าเหมือนคนที่โยนนักยิมนาสติกใส่เรา เรือรบที่ใช้แขนกล้ามกำยำแทนใบพาย ไปจนถึงเทพเจ้ากล้ามที่ร้องโอเปร่าและปามะเขือม่วงใส่เราทำไมต้องเป็นมะเขือม่วงวะเนี่ย และเพื่อไม่ให้คุณสับสนไปมากกว่านี้ ดนตรีประกอบของเกมก็อลังการงานสร้างมากครับ เป็นเพลงร็อกโอเปร่าที่จริงจังสุดๆ ราวกับคุณกำลังดูสงครามแห่งดวงดาว บอกเลยแหละครับว่า Ai Chou Aniki คือความขนหัวลุกที่เกิดจากเสียงหัวเราะจนท้องแข็งไปพร้อมกับความรู้สึกอึดอัดใจอย่างบอกไม่ถูก มันคือเกมที่ฝังรอยแผลเป็นไว้ในความทรงจำของคุณครับ ไม่ใช่ความกลัวแต่ด้วยความบ้าที่บริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันคือบทพิสูจน์ชั้นดีว่าบางครั้งสิ่งที่ทำให้เราขนลุกที่สุดก็คือสิ่งที่ตลกที่สุดครับ <laughs> Yuuyami Doori Tankentai นี่คือหนึ่งในผลงานระดับเขาคลาสสิกที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเกมสยองขวัญจิตวิทยาที่ดีที่สุดบนเครื่อง PlayStation วัน เกมนี้จะพาเราย้อนกลับไปในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในเมืองสมมุติที่ชื่อว่าฮิราคาวะ เราจะติดตามชีวิตของเด็กนักเรียนมัธยม สาม คนที่ต้องออกไปไขปริศนาของตำนานเมืองทั้งหมด สี่สิบสี่ เรื่องที่แพร่สะพัดอยู่ในเมืองของพวกเขา หัวใจของเกมนี้คือ gameplay ที่โดดเด่นมากๆครับ มันคือระบบการตามหาข่าวลือ เราต้องเดินไปตามสถานที่ต่างๆในเมืองเพื่อดักฟังบทสนทนาของชาวบ้าน แล้วเก็บ keyword เกี่ยวกับเรื่องราวแปลกๆ จากนั้นก็นำ keyword เหล่านั้นมาประติดประต่อกันบนกำแพงข่าวลือที่บ้านของตัวละคร เพื่อปลดล็อกตำนานเมืองเรื่องใหม่ๆให้เราออกไปสำรวจในยามพลบค่ำ ความน่าขนหัวลุกที่แท้จริงของเกมนี้อยู่ที่การนำเสนอภาพและเสียงที่ทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ในด้านของภาพทีมผู้สร้างได้ใช้เทคนิคที่เรียกว่า Rotoscoping คือการวาดทับการเคลื่อนไหวจาก footage ของนักแสดงจริงๆ มาสร้างเป็นแอนิเมชันของตัวละครในเกม ผลลัพธ์ที่ได้คือตัวละครโพลีกอนเหลี่ยมๆที่มีความละเอียดต่ำ แต่กลับเคลื่อนไหวได้อย่างสมจริงเหนือมนุษย์ทุกระเบียดนิ้ว มันสร้างความรู้สึกแปลกแยกแบบ Uncanny Valley อย่างรุนแรงเลยครับ การได้เห็นตัวละครที่ไม่มีหน้าตาชัดเจน แต่กลับเดิน หัน หรือว่าวิ่งได้เหมือนคนจริงๆ มันให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังแอบดู footage ของเหตุการณ์จริงที่ถูกบันทึกไว้ ไม่ใช่การเล่นเกมอยู่แต่อย่างใด และเมื่อนำตัวละครที่เคลื่อนไหวได้สมจริงนี้ไปไว้ในฉากของเมืองฮิราคาวะ ซึ่งเป็นเพียงชานเมืองญี่ปุ่นที่แสนจะธรรมดา มันยิ่งทำให้เกิดบรรยากาศของความธรรมดาที่น่าหวาดระแวงขึ้นมา เกมใช้ความสมจริงนี้เป็นอาวุธ ให้เรารู้สึกว่าเรื่องราวสยองขวัญเหล่านี้อาจเกิดขึ้นได้จริงๆในละแวกบ้านของเรา Sound Design ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบระดับ Masterpiece มันแทบจะไม่มีดนตรีประกอบเลย แต่ใช้เสียงบรรยากาศที่สมจริง เช่นเสียงจักจั่น เสียงสายไฟดังหึ่งๆ หรือเสียงลมพัด ซึ่งเสียงเหล่านี้ถูกบีบอัดจนมีคุณภาพที่ฟังดูกรุบกรับอย่างน่าประหลาด ยิ่งไปกว่านั้น เกมยังมีระบบเสียงหัวใจของตัวละครที่เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราเข้าใกล้จุดที่เป็นอันตราย เป็นการสร้างความตึงเครียดโดยที่เรายังไม่เห็นตัวอะไรเลยครับ แต่พอในจังหวะที่เราต้องเจอกับอะไรบางอย่างเท่านั้นแหละครับ เสียงประกอบที่เคยเงียบงันก็จะถูกทำลายลงด้วยเสียงกรีดร้องหรือเสียงประหลาดที่ดังขึ้นอย่างฉับพลัน ทำให้เราสะดุ้งตัวโดยที่ไม่ต้องเห็นภาพที่น่ากลัวเลยแม้แต่น้อย Twilight Syndrome เกมนี้จัดอยู่ในแนว Cinematic Horror ที่การนำเสนอจะคล้ายกับการดูภาพยนตร์หรือซีรีส์เรื่องหนึ่งมากกว่าการเล่นเกมแอคชั่นครับ จุดเด่นที่เห็นได้ชัดคือการใช้ภาพพื้นหลังในตัวละครที่มาจากการนำรูปถ่ายของคนจริงๆมาดิจิทัลส์ซึ่งในยุคนั้นมันให้ความรู้สึกที่สมจริงและก็น่าขนลุกไปพร้อมๆกัน ตัวเกมจะแบ่งออกเป็น สอง part ครับ คือ part สำรวจและ part ไขปริศนา โดยเราจะได้รับบทเป็นกลุ่มนักเรียนหญิงมัธยมปลายที่ตัดสินใจจะพิสูจน์เจ็ดเรื่องลี้ลับในโรงเรียนฮินาชิโร่ที่การลองดีของพวกเธอกลับนำไปสู่การเผชิญหน้ากับเรื่องราวสยองขวัญที่อันตรายถึงชีวิต หัวใจของความน่าขนหัวลุกในเกมนี้ไม่ใช่ภาพที่น่ากลัว แต่คือความเงียบครับ เกมนี้เป็นปรมาจารย์ด้านการใช้เสียงอย่างแท้จริง บ่อยครั้งที่เกมจะปล่อยให้เราเดินสำรวจอาคารเรียนเก่าๆในตอนกลางคืนตามลำพัง โดยมีเพียงเสียงฝีเท้าของตัวละครเราที่ก้องกังวานอยู่ในความมืด ความเงียบที่น่าอึดอัดนี้มันสร้างแรงกดดันได้อย่างมหาศาล เพราะมันทำให้เรารู้สึกเปราะบางและหวาดระแวงไปกับทุกย่างก้าว และเมื่อมีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมาทำลายความเงียบนั้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงเปิดหน้าต่างหรือเสียงของตก มันจะทำให้เราสะดุ้งสุดตัวโดยที่ไม่ต้องเห็นอะไรเลยล่ะครับ ระบบการเล่นก็เรียบง่ายแต่ชาญฉลาดครับ มันเป็นเพียงการเดินสำรวจเพื่อหาเบาะแสให้เนื้อเรื่องดำเนินไป แต่เกมก็มีปุ่มหันหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรือที่เรียกกันว่า Flip Turn เข้ามาด้วยครับ การมีอยู่ของปุ่มนี้มันเหมือนเป็นการบอกเราเป็นนัยๆว่าเตรียมวิ่งได้ทุกเมื่อ มันสร้างความตื่นตัวและความรู้สึกไม่ปลอดภัยให้เราตลอดเวลา แม้ในฉากจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ตาม
ミオ。
ดีโนโชคุทาคุ เกมแนว Interactive Movie หรือที่ใช้เทคโนโลยี Full Motion Video และภาพ Pre-Render สามมิติในการเล่าเรื่อง เนื้อหาของเกมเริ่มต้นขึ้นเมื่อตัวละครเอก ลอร่า แฮร์ริส ได้รับโทรศัพท์แจ้งข่าวร้ายว่า ดอกเตอร์ริชเชอร์ แฮร์ริส พ่อของเธอซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล ได้เกิดอาการคลุ้มคลั่งและก่อเหตุฆาตกรรมหมู่ขึ้น และเมื่อลอร่าเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ เธอก็ถูกดูดเข้าไปในมิติประหลาดที่เปลี่ยนโรงพยาบาลให้กลายเป็นคฤหาสน์ยุคกลางที่เต็มไปด้วยปริศนาและความลับอันดำมืดของตระกูลเธอ และนี่คือจุดเริ่มต้นของความขนหัวลุกที่แท้จริง หัวใจของความสยองในเกมนี้ไม่ใช่ศัตรูที่น่ากลัว แต่คือเวลาครับ เกมนี้มีกฎเหล็กเพียงข้อเดียว คุณมีเวลาเล่นทั้งหมด สอง ชั่วโมงตามเวลาจริงเท่านั้น และนาฬิกาจะเดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าคุณจะกำลังแก้ปริศนา ดู cutscene หรือแม้กระทั่งยืนนิ่ง ๆ อยู่เฉย ๆ ที่ร้ายกว่านั้นคือเกมนี้ไม่มีปุ่ม pause ครับ คุณไม่สามารถหยุดพักเพื่อตั้งสติหรือหาบทสรุปได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว ในยุคนั้นหรือแม้กระทั่งตอนนี้เลยก็ได้ ไม่น่าจะมีเกมไหนที่มันกดดันผู้เล่นได้มหาศาลขนาดนี้ ทุกย่างก้าว ทุกการตัดสินใจที่ผิดพลาด มันคือเวลาที่เสียไปอย่างเปล่าประโยชน์ และความรู้สึกของการถูกเวลาไล่ล่าอย่างไม่ปราณีนี้ มันบีบหัวใจและสร้างความเครียดได้มากกว่าการเจอผีซะอีก บรรยากาศภายในเกมก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน ทั้งเดินในคฤหาสน์ที่ว่างเปล่า เสียงประกอบที่เงียบเชียบจนได้ยินแค่เสียงฝีเท้าของตัวเอง และปริศนาที่ต้องใช้การสังเกตมากกว่าการต่อสู้ ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความรู้สึกโดดเดี่ยวและเปราะบางให้กับผู้เล่นครับ ยิ่งเราสำรวจลงลึกเข้าไป เราก็จะยิ่งค้นพบความลับอันน่าสยดสยองของตระกูลแฮร์ริส ผ่านภาพนิมิตในอดีตที่แสดงให้เห็นถึงประวัติศาสตร์การกินเนื้อคนและความเป็นอมตะที่คล้ายกับแวมไพร์ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อเกมดีโนโชคุทาคุ หรือโต๊ะอาหารของดีนั่นเองครับ เกมเหล่านี้อาจจะดูเก่าในสายตาของใครหลายคน แต่ว่าจิตวิญญาณและไอเดียที่อยู่เบื้องหลังความขนหัวลุกเหล่านี้ ยังคงเป็นสิ่งที่น่าศึกษาและน่าทึ่งมาจนถึงปัจจุบันเลยล่ะครับ ว่าแต่พวกคุณมีเกมไหนในยุค PlayStation วัน ที่ทำให้ขนหัวลุกไม่รู้ลืมกันไหม ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้แล้วครับ เจอกันคลิปต่อไปจ้า